ป๊าดฝนตก แฮ่งลั่น โพดแล้วโพดแล้ว ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะทดสอบ เทน้ำใส่ผ้าร่มนะครับ ผ้าร่มม่วงกะเทยครับ เคลือบเคมีครับ เบิ่งนะครับสิ เทน้ำให้เบิ่ง น้ำสิงครับ คือกันกับน้ำฝนนั่นล่ะ เห็นบ่ครับ เป็นจั่งใดครับ บ่มีซึมครับ ผมว่าแต่กระทะเทฟลอนครับ เบิ่งนะครับ นะครับฝนตก ว่าวขึ้นบ่มีร่วงครับ น้ำผ่านนะครับ นั่นเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ เบิ่ง เป็นจั่งซี้ล่ะครับ อย่าไปคิดหลายครับ บ่ซึมซับน้ำครับ น้ำไหลผ่านครับ เบิ่งอีกรอบครับเห็นบ่ครับ นั่นเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ โอ้ยว่าแต่เคลือบเทฟลอนมาเนาะ เห็นบ่ครับ คุณสมบัติจะบ่มีการ ยึดเกาะของน้ำครับ เบิ่งใหม่ครับอีกรอบหนึ่ง เห็นบ่ครับ ถ้าได้ผ้าร่มไปติดให้ถูกด้านนะครับจะมีด้าน มัน กับด้านบ่มันนะครับให้สังเกตดีๆ ต้องเอาด้านมันออกข้างนอกรับลมนะครับ ครับหมดขวดแล้วครับนี่ เป็นจั่งใดครับ ลองพิจารณาเบิ่งครับ ขายบ่แพงครับ3 เมตร120 บาทพร้อมส่งครับ ถูกกว่านี้บ่มีแล้วครับ กราบสวัสดีครับพี่น้อง ฝนตกครับ ตอนนี้ฝนตก ฝนตกก็ยังสู้ต่อครับ ตกได้ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วครับ ตกรินๆ สองห้องผ้ากะเทย2 เมตรยังสู้ต่อครับ ฝนตก ครับเสียงฝนเบิ่งโลด โพดแล้ว คักขนาดฝน เอาลงแล้วครับ บ่เปียกครับ ฝนตกลงมานี่ ถูกผ้าแล้วสิเป็นเม็ด เป็นเม็ดกลมแล้วก็หลุดออกไปครับ ผ้าบ่เปียกครับ